อันนี้อันนี้เนาะ
นี่
ได้เราเรื่องกันบ่
จับมัน
นะ จะจับเนาะต้นนี้
กระจกไม่รู้นะฮะ ใส่ไฟครับแต่งใส่ไฟ นะร็อกกี้ สวยๆเลยครับ โอ้ ชีวิตนี้ครับคงไม่ได้ใช้ร็อกกี้แน่นอนผมนี่ ให้ของซีมหน่อยดิ
นะ
ของซีมครับของซีม
วิเบ๊ะเยอะเอาจริงจัง
อ๋อมันแตกมาครับ โอ้โห สวยครับดู
อันนี้ขาดคมจริง
คราดทมจิกี้
ขาดใหญ่เครื่อง
ขาดใหญ่อู้นี่
อันนี้ขนาดสิบห้านิ้ว
นี่นะ อู้
ปกติขนาดสิบสี่นิ้ว
ไอ้คาสิบห้านิ้วครับเสียดัง ไปสุรินทร์ครับ ไปสุรินทร์ครับโชคดีมากครับมาถูกจังหวะก็โชคดีไป
ดีแล้ว
คาซีคาซีนอกนะฮะ ช่วงนี้คนก็ไม่ค่อยเร่งนะ น่าจะเอานี่ไปเตือนยั่วนี่ ออกพรรษาครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฝนตกถ้าใครด่วนใช้โอ้ถังน้ำมันสวย ล้อเลิกถังน้ำมันวะ เนียนคลิป อู้กรองก็โอเคนะ
อันนี้สภาพเลย
ภาพสวยนะครับร็อกกี้นะป่านนี้นะฮะ สภาพโอเคมากเลยดูคาซีครับ เสียดางจะนำเสนอ นี่ครับดูแผ่นแผ่นกันความร้อนก็รู้นะครับ ตรงนี้นี่ภาพเดิมๆนะแผ่นกันความร้อน เบาะกรอง ดูเครื่องโอ้ย พาติโท ไม่ต้องพ่นสีเครื่องนะเสียดังเด้อ <laughs> เครื่องเรามึงเนี่ย ขายไปแล้วครับตัวนี้คันนี้ครับ ไปอยู่เป็นหนุ่มสุรินทร์ สุรินทร์เรา เนี่ยอันนี้เนี่ยตัวนั้นก็เป็นตัวไหนผูกก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เป็นธรรมดานะ ร็อกกี้หาสภาพประมาณนี้หายากนะครับ เป็นหนุ่มสุรินทร์ เอ๊ะคาซี เนี่ยซีร็อกกี้ ตรงเครื่องจะใหญ่กว่าข้างหลังนะ อ่ะสีม่วงมีอยู่เถอะ ยัง สีม่วงก็ยัง
มันรั่วมันรั่วเลย
ขายครับ ช่วงนี้ออเดอร์ออเดอร์จะอะไร สงัดเนาะช่วงนี้เนาะ ถ้าจองช่วงนี้ก็นั่นแหละครับ
คือเมียร็อกกี้มาติดมุ้ย
จะมีร็อกกี้มาอีกคันครับ สนใจติดต่อเสดังเลย
แต่นั่นเป็นหัวท็อปเลย
หัวท็อป โอ้มาหัวท็อปนะสวยนะกระจกก็จะเป็นกระจก
กระจกตรงแก้ม
กระจกตรงแก้มนะ อันนี้จะเป็นหัวธรรมดาฮะ โอ้อันนี้สวยมากเลยครับ ภายในอย่างสวยครับ สวยจริงๆ ดูภายในครับ ร็อกกี้จะมาช่วงหน้าฝนเยอะครับร็อกกี้ นะผมบอกเลยครับถ้า หาร็อกกี้คนมาช่วงนี้ฮะ นี่ครับข้างในครับ เด็ดเด็ดเลยครับข้างใน ดูครับดูดู ดูประตูครับ
กลำยังโคบของร็อกกี้
กำลังล็อกกี้เลยนี่เนี่ยกลิ่น โอ้โห กลิ่นล็อกกี้เลยแท้ครับ ดูข้างในครับ ดูข้างบนครับดูข้างบน นี่ฮะบาง บางคันมันจะเป็นเหมือนอ่า ไฟไหม้นะ <laughs> คันนี้ดูสิครับ โคตรแจ่มนะ
ส่วนมากจะได้เวียน แปลงแปลงนะครับ
เออเนี่ยออกจากออกจากแตกสีเหลืองๆเหมือนมันมันไหม้ฮะ คันนี้ดูสวยเลย สวยมากเลยครับพี่ โอ้โหโคตร อืมไม่รู้จะพูดไงครับ สวยจริงๆครับภายในการันตีความสวยได้เลยครับ แต่ผม คิดว่าน่าเก็บมาบ้างแล้วนะฮะ เป็นธรรมดาครับร็อกกี้ครับประมาณนี้ก็สุดๆแล้วครับ อ๋อติ๊ก
นึกก่อนนะคน
อ๋อกระหล่องอย่างนี้นะ ประตูปิดง่ายนะ โอเคแล้วนี่ ปิดแบบเบาๆได้เลย ดูฟังฟังคนขับหน่อย นี่ฮะ โอ้ยเนาะดูครับ แจ่มมากเลย โอเคครับ เนี่ยติดต่ออู่รัตดาได้เลย ครับ ไม่ผิดหวังครับ ออกจากอู่รัตดา โอกาส มีแต่รถแหลมๆเลย นี่ฮะร็อกกี้ครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ พาชมร็อกกี้นะครับ สวัสดีครับ